สวัสดีนะ ไม่ได้อัดตั้งนานคิดถึงเพื่อนๆชาว Socialcam มากๆเลย วันนี้ เพราะมันมีปัญหา ลบ Socialcam ออกก็เลยเพิ่งลบ <laughs> วันนี้มาเพื่อนของ เพื่อนของสเตฟานเขาจะกลับฝรั่งเศสแล้วพรุ่งนี้วันนี้ก็เลยพากันมาทำบาร์บีคิวกิน เอ่อเพื่อนเขาก็คุยกันอยู่ข้างนอกนะเห็นปะ นู่นเนาะ บ้านรกมากนะคะ ตอนนี้ผัวฉันเก็บผ้านี้น้องชายเขา <laughs> พี่นิก เซหลุนหน่อยค่ะ ก็วันนี้มานะท้องก็โตๆนะแต่ว่าไม่ได้กินอะไรหรอกกินน้ำ พวกเราพวกเบียร์นี้เขาก็ กินกันไป อุ๊ยอันนี้อะไร อุ๊ยกินเลดกันด้วยแหละมากินด้วยกันนะ นี่ อยากกินแต่ว่ารอก่อน มีเลดมีสปรายนะคะ มีเบียร์ช้าง มี อันนี้นะ นี่แต่หมดแล้ว โอเคตอนนี้คนท้องก็ มาดูต้ม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ potato ป่ะ ไอ้ที่เราซื้อทำซุปอ่ะ นี่ potato ต้มอยู่ อืม ตามไปดูแฟนเราดีเกลือเนาะวันนี้ อันนี้คือห้องเก็บของผัวกำลังตากผ้า ฮัลโหล darling say hi เร็ว
Hello, I'm working.
<laughs> แฟนฉันขยันมากนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆเขากล้าเดินไปอายเขินมีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสี่ ห้าหกคน เหลืออีกหกเออเหลืออีกหนึ่งคนเขากำลังมา ฮัลโหลหน่อย นี่พี่นิกนะคะ ผู้หญิงสองคน
โอ้ยมันไม่ดาวน์โหลดเลย
เขากินเหล้าต่อเขาก็เขากินเหล้าเสร็จเขาก็ไปต่อกันที่ฮอลลีวูดแต่คนท้องกลับไปนอน โอเค งานแค่นี้แหละมาบอกว่าวันนี้ได้เล่นโซเชียลแล้วดีใจมากเลย ไม่ได้อัดตั้งนาน ไม่ได้พูดเออเออคนเดียวตั้งนาน โอเค ใกล้คลอดแล้ว ระหว่างนี้ก็คงจะไม่ได้อัดอีกนาน เพราะว่าต้องเตรียมตัวคลอดลูกเจ็บขนาดไหนเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูนะ เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูนะ โอเค บ๊ายบาย ไปกิน ไปทำไปทำอาหารให้เขากินก่อน บ๊ายบาย